ครับเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึง A5 ตัว Sportback นะครับที่ค่อนข้างหายากเลยนะครับเฉพาะสีเนี้ยหายากมากนะครับรถสภาพใหม่จัดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง อย่างแรกนะครับมาดูเลย Audi กระจังหน้าด้านหน้าเป็นแบบนี้เลยอยู่ด้านหน้ามีโครเมียมผสมอยู่นะครับป้ายทะเบียนนะครับให้ไปเลยป้ายนี้นะครับแล้วก็สีของตัวรถเนี่ยจะเป็นสีเทาออกนมๆมีเมทัลลิกหน่อยนะครับแล้วก็เราไม่ได้ติดสติกเกอร์นะครับคันนี้คือสีรถจริงๆเลยนะครับรถคันนี้มีการตรวจเช็คแล้วไม่เคยทำสีทักชิ้นเลยนะครับสังเกตจากกันชนด้านหน้ารอยสะเก็ดหินก็ยังไม่มีเลยนะครับรถค่อนข้างสภาพใหม่ trim โครเมียมตรงนี้ก็ยังใหม่มากนะครับพวกเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีครบทุกจุดนะครับไฟหน้านะครับเป็นเทคโนโลยี Daytime Running Light เป็นแบบ LED นะครับส่วนไฟด้านในข้างใหญ่เป็นแบบ LED เหมือนกันนะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับค่อนข้างล้ำนะครับไฟเลี้ยวเป็น sequential นะครับก็คือเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับฝากระโปรงมีการดีไซน์เส้นสีสายประมาณนี้นะครับผมค่อนข้างสวย ข้างๆบ่งบอกว่าตัวนี้ใส่ชุดแต่ง S-Line ของ Audi เขาด้วยนะครับ ล้อนะครับจะให้ล้อเป็นลายนี้เลยนะครับล้ออลอยนะครับใส่ยาง Potenza S001 นะครับผมเป็นยาง Bridgestone นะครับ ยาง 255 30 แม็กขอบ 19 นะครับผมปียางปี 2022 นะครับโอเค ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีครบนะครับกุญแจ keyless มีนะครับล็อกรถเปิดรถมีหมดนะครับ กระจกดีไซน์ใหม่นะครับเป็นแบบ frameless door นะครับเฉพาะ A5 นะครับจะเป็นดีไซน์แบบ frameless door ทุกบานนะครับบานหลังก็เป็น frameless door เหมือนกันนะครับผมค่อนข้างดีไซน์สปอร์ต รูปทรงออก coupe ลาดเตี้ยทรงจะสวยมากเป็นยอดฮิตเลยสำหรับรุ่น Sportback นะครับคนจะชอบมากกว่ารุ่น coupe ธรรมดานะครับ ยางหลังใส่ Bridgestone Potenza เหมือนกันใส่ยาง 255 35 แม็กขอบ 19 หน้ายางเท่ากันหมดทุกอย่างนะครับ โอเคแล้วก็ มีเคลือบแก้วของ G20 ด้วยนะครับอันนี้เขาบ่งบอกติดไว้เป็นร้านของเขานะครับร้านเคลือบแก้ว แล้วก็ ไฟนะครับเป็นแบบ LED ทั้งหมดส่วนไฟเลี้ยวก็เมื่อกี้ที่บอกเป็น sequential เปิดแล้วก็จะติดตรงนี้นะครับ ข้างหลังบ่งบอกว่าเป็น A5 รุ่น 40 TFSI นะครับผมชุดแต่ง S-Line ด้านล่างมีครบหมดมี trim ออกจากเหมือนโครเมียมด้านๆนะครับแล้วก็ปลายท่อเป็นโครเมียมด้านๆนะครับออกจริงนะครับ เปิดมาด้านท้ายนะครับฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าเป็นฝาท้ายแบบแฮชแบ็กนะครับก็คือมาทั้งกระจกเลยนะครับเปิดทีเดียวทั้งกระจก แล้วก็ด้านในนะครับเก็บห้องสัมภาระได้ประมาณนี้นะครับใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ มีด้านล่างนะครับ ยางอะไหล่นะครับชุดอะไรทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ ก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในต่อว่ามีอะไรบ้าง ก็ฟังก์ชันนะครับข้างในก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับก็สำหรับการใช้งานหลักๆอย่างเช่น Memory Seat ที่เราต้องใช้ทุกวันเนี่ยก็มีให้นะครับ2ตำแหน่งเปิดฝาท้ายไฟฟ้าด้านหลังก็มีให้นะครับพับกระจกเปิดกระจกมีให้มาครับมีไล่ฝ้าด้วยไล่ฝ้าของตัวกระจกนะครับ พวงมาลัยมี Multifunction ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับเปลี่ยนตัวหน้าจอตัวนี้ได้ทั้งหมดนะครับหน้าจอตัวนี้เป็นแบบ TFT นะครับเป็นหน้าจอใหญ่นะครับเปิดได้นะครับเนี่ยลูกเล่นเยอะนะครับก็ลองไปเล่นดูนะครับแล้วก็ยังมี Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยด้านหลังอยู่นะครับ แล้วก็ ปัดน้ำฝนออโต้เปิดไฟหน้าออโต้นะครับมีโหมดไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังมีครบนะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบไฟสูงเป็นแบบออโต้ก็มีให้นะครับแล้วก็ ตัวนี้จะเป็น Cruise Control Limit Control Speed Limit มีครบหมดนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสหน้าจอแบบตั้งดีไซน์ใหม่หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะครับผมก็มีลูกเล่นให้เล่นค่อนข้างเยอะก็ลองไปเล่นดูได้เชื่อมต่อ FM AM USB ได้หมดนะครับเครื่องเสียงอะไรทุกอย่างได้หมดนาฬิกาก็มีนะครับ แอร์อุณหภูมิแยกสายนะครับ3โซนนะครับมีโซนนี้กับโซนนี้เป็น2โซนละแล้วก็มีโซนด้านหลังด้านหลังจะมีจอเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูดีกว่ามีอีกโซนหนึ่ง นะครับแล้วก็มีแอร์ตอนหลังนะครับ เบาะดีไซน์แบบนี้เลยเป็นสีดำนะครับข้างบนฝ้าหลังคาเป็นสีขาวนะครับให้ตัดกันเป็น two-tone นะครับ คอนโซลมาเลื่อนต่อมาเป็นคอนโซลแล้วก็เป็นการขับนะครับ นะก็มีการขับนี่ตามรูปแบบมี Comfort มี Auto มี Dynamic Select มี Individual นะครับ Driving นะครับแล้วก็อันนี้ปิด Engine Start Stop นะครับปิด VSA ปิดเซ็นเซอร์ด้านหน้าปิดหน้าจอนะครับแล้วก็มีช่องต่อ 12 โวลต์แล้วก็มี USB ปุ่ม Start Stop ช่องวางแก้วน้ำที่วางของหรือวางกุญแจอันนี้คือกุญแจรถนะครับเกียร์นะครับ PD R N D S นะครับผมเกียร์ก็เป็นเกียร์แบบไฟฟ้าอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติเราตบมานะครับเป็น D นะครับผมตบมาเป็น S แล้วเราจะเข้า P กด P มันเลื่อนมาเองเพราะมันเป็นเกียร์ไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ทำแบบโชว์สุดแบบสวยๆ ปุ่มเปิดปิดวิทยุเพิ่มเสียงลดเสียง auto brake hold มีการใช้งานได้เบรกมือไฟฟ้าใช้งานได้กดขึ้นกดลงนะครับผม โอเคแล้วก็มีช่องต่อจุดบุหรี่อีกช่องหนึ่งแล้วก็เปิดขึ้นมาปุ๊บอุ้ยนะครับก็มีช่องวางแก้วน้ำมีช่อง USB Type C ถอด2แล้วก็นี่กล้องมองหลังนะครับผมถอดออกนะครับไม่ได้ติดแค่กล้องมองหน้าอย่างเดียวอันนี้ก็คือติดมาให้เลยจากลูกค้านะครับ โอเคไปก็เดี๋ยวไปลองขับให้ดูนะครับว่าเป็นไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันไป ลองให้ดูนะครับ คันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1,984 ซีซีนะครับ 190 แรงม้า แล้วก็มากับเกียร์ 7 speed นะครับ ขับเคลื่อนคู่หน้าล้อคู่หน้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะค่อนข้างประหยัดน้ำมัน เพราะมันมีตัวขับ 4 ด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันกว่านะครับ โอเค เหยียบให้ดูนะครับ ก็การขึ้นแบบเนิบๆนะครับ ถามว่าเพียงพอไหม จริงๆก็เพียงพอนะ ไม่ได้ถือว่าอืด ไม่ได้ถือว่าอะไรเลยนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ คันนี้ไม่ค่อยกินน้ำมันนะครับ ตอนนี้ความเร็ว 90 นะครับ ก็ยังถือว่าเก็บเสียงได้ดีอยู่ เสียงลมเสียงอะไร ก็แทบไม่ได้มี ยังไม่เล็ดลอดนะครับ 111 นะครับ ก็พอได้ยินบ้างเล็กน้อยนะครับ อันนี้เสียงเตือนถนนเข้ามานะครับผม ตอนนี้ความเร็ว 120 แล้วนะฮะ ก็ นิดเดียวครับ น้อยมาก ถ้าเทียบกับ ความเร็วประมาณนี้ถือว่าเก็บเสียงดีนะครับ ไม่น่าเกลียดนะอันนี้กล้องหน้ารถนะครับ เสียงเตือนกล้องหน้ารถเพราะว่ามันมีการยวบเยอะนะครับ ตอนนี้ความเร็ว 126 นะครับ รถขับดีมาก firm มากนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนเลนให้ดู เนี่ย โอ้โห ก็ firm นะครับ ถือว่าเป็นรถที่ขับดี Audi เป็นรถที่ขับดีอยู่แล้วนะครับ ผมชอบมาก รถ Audi เป็นรถที่ขับค่อนข้างสมรรถนะดีนะครับ โอเค แล้วก็ภายในทำให้แบบเรียบๆหรูๆนะครับ ปกตินะครับผม อันนี้เสียงเตือนถนนนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจ้ำคอสะพานด้านหน้า เดี๋ยวลองไอ้นี้ให้ดูนะครับจ้ำคอสะพานให้ดูนะครับพวงมาลัยมีน้ำหนักกำลังดี อย่างเช่นถ้าเกิดตอนเราขับเบา มันก็เบานะครับ อย่างตอนเราขับแรงนะครับ มันก็จะพวงมาลัยหนักขึ้นนะครับ ปรับตามสภาพการใช้งานรถ จ้ำคอสะพานความเร็วอาจจะประมาณ 123 นะครับเนี่ย มา ประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับทีเดียว คันนี้ก็บอกเลยว่าคันนี้เป็นรถปี 2023 ออก 2023 แท้ๆเลยนะครับ แล้วก็ warranty 5 ปีนะครับ ได้ warranty 5 ปีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนับไปเลยถึงปี 2000 น่าจะ 28 นะครับ อีกยาวๆเลย ใครซื้อไปคันนี้ก็บอกเลยว่าเหมือนรถใหม่นะครับ โดยที่ตอนนี้ไม่ 21,000 เป๊ะๆเลย เนี่ย 21,000 เป๊ะๆเลย โคตรบังเอิญเลย <laughs> โอเค ก็อยู่แค่นี้นะครับ รถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับ ผมจะทิ้งเพจไว้ให้นะครับ มีรูปภาพนิ่งนะครับ แล้วก็รับซื้อรับเทรดเดี๋ยวทิ้งเพจไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ดูรถก็ดูได้แถวพุทธมณฑลสาย 3 เลย หรือนัดฝั่งธนพัสโยกาญจนาได้หมดนะครับ นี่เดี๋ยวลองเร่งแสงให้ดูนะครับวันนี้นะครับอ๋อ ขึ้นดีนะครับ เนี่ย ไม่ถือว่าไม่ขี้เหร่เลย เป็นรถที่ขับดีมากนะครับ นี่ โอ้โห ก็ฝากไว้อีกคันหนึ่งด้วยนะครับสำหรับคันนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย